มาใกล้ๆ ข่อย จะได้เห็นใกล้ๆ เนาะ เออ เมื่อกี้มันไกลเกิน นี่จ้า สาวผู้ไทก็จะนั่งหินอย่างเงี้ย มันเป็นหินนะ โขดหินเนี่ย ข้างนี้ก็หิน สามารถเอาเท้าเหยียบดันหินไว้ได้ ย่างบุกลุยมาก แล้วก็จะมีมะยา <laughs> บ้านสาวผู้ไทฮ้องมะยา เมื่อกี้นี่ เขาก็เยอะกินน้ำมะม่วงหล่นไม้หล่นมือนี่ แจ่วพริกน้ำปลาหวานค่ะนี่ แจ่วน้ำปลาหวาน ก็จะเอียงกระเทเละหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ก็มะม่วงจ้ะ มะม่วง มะม่วงนะ สุกแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สุกแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะสับ อันนี้เป็นการสับมะม่วงค่ะ บ้านสาวผู้ไทฮ้องมะม่วง ภาษาไทยก็จะว่ามะม่วง ภาษาผู้ไทก็มะม่วง มาภาษาผู้ไทวันละคำอยู่แล้วจ้ะเนี่ย สับแบบนี้อร่อยเวลาทาน ใครชอบเหมือนสาวผู้ไทบ้าง สาวผู้ไทชอบนะ ค่อยเป็นคนชอบบรรยากาศแบบว่าแบบนี้นะ ไปเที่ยวไส ไปเที่ยวไส แล้วค่อยก็ชอบมาก ก็เป็นคนชอบเที่ยวแบบบรรยากาศจังซี่ เที่ยวแบบนี้ ฝากไว้ก่อน ปาดจังซี่ โอ้ เอาหล่นไป แบ่งอันเจ้าที่เจ้าทางกินนำ ก็ชอบกินกะปิน้ำปลาหวานจ้ะ ทำเองค่ะ นั่งไม่สุภาพขออภัยเด้อ ข่อยถนัดจังซี่ <laughs> นั่งง่าย นี่ โอ้ แซ่บ ยกโป้แถมก้อยแซ่บหลาย อร่อย เนื้อมะม่วงซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ มันจะไม่กรอบแล้วมันจะเหนียว มะม่วงอันนี้มันจะเหนียว ใครชอบกินเปรี้ยวเหมือนสาวผู้ไทบ้าง <laughs> อร่อยมาก แซ่บอีหลีจ้ะ จิ้มหลายกะแซ่บ จิ้มหน่อยกะนัว ได้ยินเสียงลำธารบ่ เสียงน้ำ เสียงน้ำโตนหิน เสียงน้ำโตนหิน น้ำตกที่ไหน ก็มีสาวๆที่นั่น ไปนิดหน่อยนี่ก็บ้านคนนะคะเนี่ย ไม่ได้ไกลจากบ้านคนเลยนะเนี่ย เดินไปเนี่ย 5 นาทีก็ถึงบ้านคนแล้วนะ จะมานัวแท้เนาะ มันน่าจะมีกุ้งนะ แต่ไม่เคยมาตกหรอก กุ้งแดงน่ะไหม ค่อยว่ามันน่าจะมี สับนะไม่ใช่อะไรนะ มันเหนียว เพราะมะม่วงพันธุ์นี้มันจะเหนียว กลับเมืองไทยจะได้ไปหาหมอแข้วแล้วค่ะ รักษาฟันหน่อย อยู่นี่ก็ เขาก็ทำดีอยู่ ราคาแพงไหมก็แพงจ้ะ แต่ไม่รู้อะ สาวผู้ไทยมีประสบการณ์ในการทำฟันที่ไม่ดีที่เมืองนอก <laughs> ข้อยก็เลยบ่ค่อยกล้า เขาก็ว่าหมอทำดีอยู่ที่เนี่ย แต่ข้อยไม่ค่อยกล้า ไม่รู้อะ เคยไปทำฟันแล้วมีประสบการณ์ที่ทำฟันไม่ดี เขาเอาฟัน มันเป็นเพราะอะไร ที่สาวผู้ไทยทำงานที่สโลวาเกียเนาะ ไปทำงานปีแรกแล้วปวดฟัน ปวดฟันอะ ปวดฟันแล้วทีเนี้ย ฟันมันเป็นฟันคุดน่ะ ปวดปวดมากเลยก็ไปเอาออกให้หมอถอนให้ โอ้ยไปถอนที่คลินิกนะ คลินิกแบบว่า คลินิกอย่างหรูเลยอย่างสวยเลย ยาชาฉีดเข้าไปแล้วนี่เขาถอนฟันนะหมอผู้หญิงเนาะเขาก็เอาฟันค่อยออกไม่หมด โอ้ยเขาตกใจใหญ่เลย <laughs> หมอผู้หญิงตกใจใหญ่เลย เขาพยายามดันจนยาชาจะหมดฤทธิ์น่ะ สาวผู้ไทยก็บอกอุ้ยมันยังไม่ออกจนปากค่อยจะบวมแบบ ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงอ่ะ เออ ค่อยบอกไม่ได้อย่างเงี้ย ค่อยบอกไม่ไหวแล้วมันเจ็บแล้ว เขาก็เลยส่งตัวค่อยอย่างเร็วก็เกือบ1 ชั่วโมงอ่ะ พาค่อยไปโรงพยาบาลใหญ่อ่ะ <laughs> ทีนี้ไปโรงพยาบาลใหญ่ เออ มันเป็นผู้ชายแรงเขาเยอะหน่อย โอ้ย เกือบยาชาเหมือนฤทธิ์ถอนเขียวข่อยออกมาเหมือนข่อยก็เลยมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ในการทำฟันก็เลยไม่ค่อยกล้าไปทำฟันที่นี่ แต่คุณชายก็บอกเขาก็ทำดีเขาทำให้ฉันอยู่ <laughs> นี่แหละจ้ะประสบการณ์ชีวิต <laughs> โอเคก็ไปน้ำคุยไปน้ำกินมะม่วงไปพร้อม วันนี้มันวันหยุดนะ วันหยุด ทั้งวัน ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ ทำกิจกรรม ให้มีคุณค่า เออ ไม่ได้เอาจานมา สับแล้วก็สับชิ้นเล็กๆแล้วก็โรยน้ำเนี่ยโรยนะ อร่อยนะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สาวผู้ไทยพามาเลาะดูชมบรรยากาศแล้วก็ทานมะม่วงไปด้วยนะคะอู้ยแมลงปอมา ดูสิมาสองตัวเลย กอดกันมาอุ้มลุ้มอุ้มลุ้มเลยบัดนี้โอ้เนี่ยจากธรรมชาติให้สร้างมาให้เราได้เชยชมอีดีเด้อแมลงปอตัวเล็กๆสองตัวไม่บินกอดกันมาเลยอุ้มลุ้มอุ้มลุ้ม <coughs> สองตัวโอ้ยเอามีความสุขนะในวันหยุดนะมีความสุขในวันหยุดนะคะ โอ้ย ข่อยกะสาวกะเคยเห็นได้นี่ ครั้งแรกของชีวิตข่อย โอ้ย โอเคค่ะ คลิปนี้สาวผู้ไทยพาเลาะมาตรงลำธาร ทานมะม่วงตรงโขดหิน โต๊ะหินนะคะเนี่ย โต๊ะหินแบบธรรมชาติ แล้วก็มอสธรรมชาติจ้า โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ ขยันนะคะ Hej då. รักนะตัวเอง รักสาวผู้ไทยหรือเปล่า ไปเจอกัน โอ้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 ย โอ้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 ย